สีปัสสาวะบอกโรค สีปัสสาวะบอกโรค ต้องสังเกต เชื่อหรือไม่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยสังเกต สีปัสสาวะหรือฉี่ของตัวเอง เวลาเข้าห้องน้ำ ซึ่งเราทราบกันดีอยู่แล้วว่า ปัสสาวะเป็นสิ่งที่ขับถ่ายออกมาจากร่างกาย โดยไตจะกรองเอาของเสีย และสิ่งที่มากเกินพอออกจากเลือด และขับถ่ายออกมาเป็นปัสสาวะ ถ้าไตไม่ทำงานจะมีของเสียคั่งในเลือด ทำให้เกิดอาการผิดปกติต่างๆ เช่น อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร คลื่นไส้ อาเจียน สะอึก หอบเหนื่อย บวม เป็นต้น นอกจากนี้ ปัสสาวะเป็นสิ่งที่ช่วยบ่งบอกโรคได้หลายชนิด เช่น โรคไต โรคเบาหวาน โรคตับ โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ โรคนิ่วในทางเดินปัสสาวะ เป็นต้น ดังนั้น การสังเกตปัสสาวะของตนเอง โดยดูจากสีก็เป็นวิธีการง่ายๆ เพื่อเตรียมรับมือ หรือแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที ปัสสาวะออกมาเป็นสีอมแดง หากปัสสาวะออกมาเป็นสีนี้ต้องลองนึกให้ออกว่าได้รับประทานอาหารอะไรที่เป็นสีทำนองนี้หรือเปล่า เช่น แบล็คเบอร์รี่ หรือผักกาดม่วง แต่ถ้าแน่ใจว่าไม่ได้กินอะไรใกล้เคียงกับสีแดงเลย ก็อาจเป็นลางร้าย เพราะสีแดงนั้นอาจจะเป็นเลือดที่ขับออกมาจากไต หรือกระเพาะปัสสาวะอาจอักเสบ หรือไม่ก็อาจจะมีอะไรในร่างกายที่ฉีกขาดเป็นแน่ ควรรีบปรึกษาแพทย์โดยด่วน ปัสสาวะเป็นสีน้ำตาลมองได้สองอย่างคือ อาจจะเกิดจากการรับประทานถั่วในปริมาณที่มาก หรือว่าอาจจะเป็นลิ่มเลือดที่ปนออกมาก็ได้ ทางที่ดีควรปรึกษาแพทย์ดีกว่า ปัสสาวะออกเป็นสีเหลือง ถ้าปัสสาวะออกมาเป็นสีเหลืองอ่อน เป็นไปได้ว่าวันนั้นร่างกายจะได้รับวิตามิน B2 มากเกินความต้องการจนต้องขับออกมา แต่ถ้าเป็นสีเหลืองเข้มก็หมายความว่าคุณดื่มน้ำน้อยเกินไปแล้ว แต่ถ้ามั่นใจว่าดื่มน้ำเยอะแล้ว แต่ทำไมปัสสาวะยังเป็นสีเหลืองเข้มอยู่เหมือนเดิม ก็คงต้องรีบปรึกษาแพทย์ เพราะอาจมีโรคไตแฝงมาแล้วก็ได้ ปัสสาวะมีสีขุ่น ในผู้ที่ปัสสาวะสีขุ่น ให้ลองดื่มน้ำส้มดูว่าหายหรือไม่ ถ้าไม่หายอาจเนื่องมาจากติดเชื้อบางอย่างก็ได้ อาการอย่างนี้ควรปรึกษาแพทย์ ปัสสาวะมีสีส้มอาจเป็นผลข้างเคียงที่เกิดจากการใช้ยาโพลิเดียมที่ใช้ในการรักษาโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ปัสสาวะเป็นสีน้ำเงิน ถ้าปัสสาวะมีสีอย่างนี้ไม่ต้องแปลกใจ โดยเฉพาะหากคุณทานยาแก้อาการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ เพราะในยามีส่วนผสมของสารเมทิลีนและขับออกมาทางปัสสาวะ ปัสสาวะจึงมีสีออกฟ้าๆได้ สรุปว่าเข้าห้องน้ำคราวหน้า อย่าลืมสังเกตดูสีปัสสาวะกันด้วยค่ะ ถึงจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ไม่ควรมองข้ามเพื่อผลดีกับสุขภาพนะคะ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ